สวัสดีครับท่านผู้ชม winnit Channel นะครับ รถไฟ สายใหม่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ วันนี้เรา มาอยู่ที่ RB 144นะครับ ริมพหลโยธิน เป็น จุดข้ามรถไฟ จุดที่2นะครับ ก็มาซ้ำงาน มาเก็บงาน เสาอีกต้นหนึ่ง ก่อนจะลงเหล็ก เมื่อหลายวันก่อนเราก็ ให้ตำแหน่งฝั่งโน้นไว้นะครับ นี่ครับ ตอนลงเหล็ก เปลี่ยนคอนเทนเนอร์พายแคป ให้ตำแหน่งก่อนลงเหล็ก ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่อง winnit Channel สักคลิปหนึ่งนะครับวันนี้เข้ามาเช็คงาน ต้นที่2 RB 144บ้านร้อง เงาลำปาง นะครับเสา32ต้น ก็ นานๆจะเข้ามานะครับ นานๆจะเข้ามาที นี่ครับ เป็น จุดที่ข้ามพหลโยธิน จุดที่2นะครับจุดแรกอยู่ตรง RB 140นะครับสักกิโลครึ่งนะครับห่างกัน ครับเมื่อวานก่อนเราให้ฝั่งโน้นนะครับก็เริ่มลงเหล็กแล้ว ครับวันนี้ก็ เคลียร์งานเสร็จ เคลียร์ บ่อเสร็จก็มาฝั่งนี้ จุดหนึ่งครับ ลงเหล็ก ผูกเหล็กเสร็จเข้าแบบก็เท ฐานเสาครับ ครับชมบรรยากาศ ครับ สายๆนะครับ 11:57 น. 10:57 น. ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ winnit Channel พามาชม การทำงานนะครับ B144 เสา32ต้นนะครับ ก็ว่าเสร็จไปแล้วประมาณสัก นี่เบอร์19 12 23 24ครับเหลืออีก ไม่กี่ต้นละนะครับ จะไป ยากช่วงข้ามช่วงกลางถนนพหลนะครับ ต้องเจาะ นะครับช่วง กลางถนน เนี่ยครับ ฝั่งโน้นก็เป็น ข้ามไป พะเยานะครับ ที่เห็นรถวิ่งอยู่ นะครับรถไฟต้องข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ นี่คือเส้นพหลโยธิน สายหลัก ส่วนที่ แขวนคานเสร็จแล้วก็ถึงเบอร์19ครับ รอ เทพื้นนะครับเทพื้นเราก็จะขึ้นไปด้านบนไปเก็บอีก นะครับ ต้องเร่งแล้วครับงาน ครับ เพราะว่าปีหน้าจะวางราง ครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ winnit Channel นี่ครับชมในหลายมุมนะครับการทำงาน ปีหน้า พาท่านผู้ชมมาชมการวางรางนะครับท่านผู้ชม ครับวันนี้ก็เอาคลิปสั้นๆไปฝากก่อนที่จะวางราง วางรางจะเริ่มตั้งแต่ แม่กานะครับแม่กา แถววงแม่กาไปถึง เชียงรายนะครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่อง winnit Channel ครับเพื่อเสนอการสร้างทางรถไฟใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ครับ รักษาสุขภาพนะครับ ตอนนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วไปก่อนนะครับสวัสดีครับ